สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเกี๊ยวทอดเนื้อวัวบดกันนะคะก็เอาแผ่นเกี๊ยวมานะจ๊ะเนื้อวัวบดเราก็ปรุงรสให้อร่อยอร่อยแล้วก็นำไปลวกก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็มาห่อเกี๊ยวกันค่ะวันนี้ก็จะใช้ประมาณ10แผ่นนะจ๊ะ โหตอนห่อเนี่ยเพื่อนๆก็ห่อได้เลยตามใจชอบนะคะจะเอาปริมาณเท่าไหร่แต่ของลีน่าจะ ใส่เนื้อให้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะได้คุณค่าทางอาหารนิดนึงนิดนึงนะคะ เราก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะลีน่าก็พยายามห่อแบบให้มันเป็นเกี๊ยวห่อทองอะไรเงี้ยแต่มันไม่เป็นนะคะแต่ก็หวังว่าจะโอเคอยู่นะจ๊ะโอเคค่ะเราไปดูกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะเราไปทอดกันเลยนะอร่อยมากเลยเพื่อนๆ ก่อนจะลงทอดนะคะน้ำมันต้องร้อนนะจ๊ะแต่อย่าให้มันร้อนจนไหม้แล้วก็ค่อยลดไฟลงก่อนที่เราจะนำเกี๊ยวลงนะตอนนี้ไฟเป็นไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ7เลเวล7นะคะแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองเห็นไหมเหลืองกรอบน่าอร่อยมากเลิศจริงๆหอมหุยๆเลยจ้า เรามาชิมกันเลยนะคะ เป็นไงคะน่าอร่อยไหมให้ดูก่อนนะจ๊ะจริงๆวันนี้ทำ2เมนูนะแต่ทำให้ดูเป็นเกี๊ยวทอดนะข้าวผัดก็ทำง่ายๆทุกคนทำเป็นแล้วแหละนะคะผัดแห้งๆนะคะนี่นะเกี๊ยวของเรานะจ๊ะเรามาชิมเกี๊ยวกันเลยค่ะ วันนี้ทำเป็นค่ะน้ำจิ้มบ๊วยก็พอนะคะง่ายๆอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะเพราะว่าเนื้อเราเนี่ยมันปรุงได้รสนะคะเพื่อนๆจะกินกับผักอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะจ๊ะผักเยอะๆก็จัดไปเลยนะวันนี้พอดีลีน่าเหลือแต่แตงกวานะคะข้าวผัดพริกน้ำปลาก็บีบมะนาวใส่ด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องเลี่ยนมากนะจ๊ะแล้วแต่เนาะพริกน้ำปลาก็พริกป่นนะเอาเผ็ดๆนะคะเพราะว่าลีน่าไม่มีพริกสดนะคะก็สุดยอดเลยอร่อยจริงๆนะคะทำเองนะคะไม่ได้ยอหรอกแต่ว่ามันอร่อยเห็นไหมเต้นดองแดวดองแดวเลยนะคะมีความสุขค่ะที่ได้ทำอาหารนะคะแล้วก็อยากกินอะไรก็ทำนะคะโอเคจ้า เห็นไหมไส้ข้างในอุ้ย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไส้เนี่ยจะเอาอะไรก็ได้ไส้เกี๊ยวทอดนะเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้แต่คุณทำไปเลยนะจ๊ะขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ